สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ กระแสการแบนดารานักร้องนักแสดงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ดาราหลายคนเริ่มปรากฏตัวและโพสต์ข้อความท้าทาย จนคุณกนกรัฐวนสกุล ได้ประกาศจะเอารายชื่อของดาราสามกีบอ่านออกรายการข่าวทางช่อง Top News ที วี และในช่วงนี้ก็มีดาราบางคนออกมาท้าทาย และบางคนซึ่งเป็นดาราโนเนมก็มาออกมาโหนกระแสเช่นเดียวกัน เพื่อให้คุณกนกได้ประกาศแบนผ่านรายการ จนวันนี้เราก็ได้เห็นโพสต์ของดารารุ่นกลางที่มีชื่อเสียง เป็นที่ชื่นชอบของพ่อยกแม่ยก วัยกลางคนและวัยดึกหลายๆคน ที่ติดตามชมละครของเขามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็เคยได้ยินข่าวว่าเขาถูกถอดจากบทพระเอกในเรื่องลายกินรีของออฟพงษ์พัฒน์ ด้วยข่าวที่ว่าเขาอยู่ฝ่ายม็อบที่ล้มเจ้า จนวันนี้เขาก็โพสต์แสดงตัวชัดเจนอีกแล้วว่าเขาคือดาราล้มเจ้าตัวจริงเสียงจริง ไม่กลัวอะไรเลยกับข้อความในโพสต์ขึ้นเรือถ่ายรายการก็ยังทรงงาน บิดาแห่งการรู้แจ้ง แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ใช่รัฐบาลไงคะ ติ๊กแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ซึ่งคุณอุ๋ย นนทรีเป็นผู้ชักนำเข้าวงการ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยผ่านการแสดงเป็นตัวประกอบมาก่อน จนวันนี้ สองห้าหกสี่ วันที่อันธพาลกำลังจะกลับมาเพื่อครองเมืองอีกครั้ง และติ๊กเลือกที่จะเป็นผู้ร้าย ซึ่งครั้งนี้จะไม่เหมือนในหนัง เพราะอันธพาลสามกีบจะไม่มีวันได้ครองเมืองอย่างเด็ดขาด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ